ค่ะอยู่กับพี่เอมิแล้วนะคะ วันนี้พี่เราก็จะมา สอนทำแบบ เนี่ยเกมเนี้ยสอนทำเป็นสามช่องนะคะ ก็ทำยังไงไปดูกันเลยค่ะ อ่า อันดับแรกนะคะ ให้ทุกคนเข้าไปในแอป InShot ค่ะ เข้าไปในแอป InShot นะคะ อ่ะ อันนี้ อันนี้เราเพิ่งทำเสร็จเลย โอเคค่ะ แล้วก็ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะคะทุกคน เดี๋ยวพี่จะสอนทำแบบนี้ เดี๋ยว อ่ะ อ่ะ ให้ทุกคนเข้าไปในคอล่านะคะ สีบนสีส้มๆวันนี้ InShot แล้วก็คอล่า อ่ะ กดเข้าไป ก็เลือกรูปมานะคะ สมมติพี่วิวจะ เลือกรูป อันไหนดี สมมติพี่เอ่อ เลือกรูป อันนี้ นี่ อันนี้แล้วก็ อีกอันหนึ่ง อันนี้ อ่ะก็เราติ๊กถูกเลย นี่มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ ก็ ก็เป็นแบบนี้เลยให้ทุกคนไปปรับปรับเอานะคะ ก็ไปปรับเอาเองนะคะนี่ นี่เราก็ปรับขยายเอาได้นะคะ อยากจะบอกว่ามันแบ่งเป็นแบบ อืม สี่ช่องได้นะคะทุกคน นี่ อันนี้คือหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด อันนี้คือแปดช่อง ใส่ได้เก้าช่องนะคะ อ่า แล้วก็ โอ้แอปช็อต ใส่ได้เก้าช่อง ใส่ได้เก้าช่องเนี่ย ก็สามารถแลกเปลี่ยนได้นะคะ เนี่ยแลกเปลี่ยนได้ เดี๋ยว เดี๋ยวขอขยายปรับก่อนนะคะ เดี๋ยวจะมาแลกเปลี่ยน อ่ะ นี่ นี่สามารถกดค้างแลกเปลี่ยนได้ค่ะ เนี่ยกดค้าง แล้วก็สามารถแลกเปลี่ยนได้ อ่ะ ยังเป็นสามรูปเหมือนเดิมนะคะ นี่คือเราชอบแบ่งสามรูป อันนี้คือรูปเดียว ถ้าจะแบ่งเป็นสามรูปเราก็กดแกลเลอรี่เลยค่ะ นี่ ก็คือเพิ่งไปรู้จักแอป InShot นะคะ ให้ทุกคนกดบันทึกเลย กดบันทึกเดี๋ยวก่อน อ่ะ กดบันทึก มันจะอยู่ตรงไหน มันจะอยู่ข้างบนนะคะ สำหรับใครที่มองไม่เห็น แต่มันจะอยู่ข้างบน ยางยางแล้วอยู่ไหนพี่ เออ จะวงกลมให้ดู มันจะอยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยว นี่มันจะอยู่ตรงนี้ อืม ก็นี่นะคะ ก็ไปกดบันทึกนะคะ แล้วก็จะมาสอนใส่ตัวหนังสือนะคะ กดไปที่อื่นๆ ต้องใช้แคป แอป แอป คาย ไม่ใช่ดิ ไลน์ Camera ใช่ แอปแต่งปก YouTube อ่ะ อืม นี่ก็สามารถเลือกสีได้ นี่เป็นสี สีนี้สวยนะ คือชอบใช้ อันนี้ก็คือตัว T ก็คือข้อความนะคะ สามารถ พิมพ์ได้ สอน แต่ง กรอบ รูป นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวขอพิมพ์ก่อนนะ อ่ะสองสอนเป็นกรอบ สามลูกเนี่ย สามารถเลือกฟอนต์ได้ ต้องไปที่ฟอนต์ A บวกเท่านั้นนะคะ สมมติเราจะ โหลดฟอนต์ใช่ไหม เราจะโหลดฟอนต์แล้วก็แค่คลิกเข้าไปแล้วก็กดโหลด คลิกเข้าไปในฟอนต์ที่เราจะอยากโหลดนะคะ นี่เราก็กดโหลดฟรี โหลดฟรีอันนี้ อ่า โหลดเรียบร้อย มันก็ขึ้นเลยเฮ้ยฟอนต์นี้สวยนะฟอนต์นี้สวยมากเลย นี่ กดเลือกสีได้ เลือกขอบได้ด้วยนะคะทุกคน เอาขอบสีดำนะ อ่า ก็แต่งปก อ่าที่กดบันทึกนะคะ ตรงสีเขียวๆอ่ะ เออ ก็สอนแต่งปก YouTube ไปด้วย อ่ะมันจะขึ้นแบบนี้ให้ทุกคนกดออกเดี๋ยวกดออกไม่ต้องสนใจมันนะคะ และให้ทุกคนเข้าไปที่ เออ YouTube Studio ถ้าจะแต่งปกนะ ถ้าจะแต่งปกต้องกดไปที่ YouTube Studio นี่กำลังตอบ ตอบแชทอยู่ สมมติพี่จะเปลี่ยนปกอันนี้ เดี๋ยว สมมติพี่จะเปลี่ยนปกอันนี้ใช่ไหม แล้วพี่ก็กดเข้าไป เดี๋ยว กดเข้าไปดิ อ่า แล้วก็ให้ทุกคนกดเครื่องหมายตรงนี้เลย นี่ตรงนี้นะ ที่วิวชี้ลูกศรไว้ กดเครื่องหมายตรงนี้อีกครั้ง กดเปลี่ยนนะคะ กด กดรูปภาพ ที่เอามาจาก Line Camera เนี่ยเดี๋ยวก่อนนะ เมื่อกี้เด้ง นี่กดอีกทีกดเปลี่ยน อ่ากดรูปล่าสุด นี่ สอนเป็นก่อสร้างรูปนี่ให้ทุกคนกดบันทึกเลยนะคะ ก็ให้ทุกคนกดบันทึกเลย ตรงนี้นะคะสำหรับใครที่จะเปลี่ยนปก เออ เปลี่ยนปกให้กดบันทึกเลย ก็แค่นี้นะคะ พี่ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ อยากให้สอนอะไรก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ถ้าใครอยากจะแต่งบ้านก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลย บ๊ายบายค่ะ